เพื่อนๆจ๋าอันนี้เขาเรียกผักเสี้ยนนะคะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะเห็นไหมคะอันนี้คือดอกผักเสี้ยนจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่จ้ะ สวยมากจริง นี่จ้ะเห็นไหมคะเดี๋ยวยายปุ้ยจะอ่าเก็บไป ดองนะคะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะเดี๋ยวยายปุ้ยจะเก็บต้นที่มันอ่อนนะคะ ไปดองค่ะเพื่อนๆจ๋าเยอะมากตัวเอง นี่อันนี้คือคือผักเสี้ยนนะคะเพื่อนๆจ๋าเยอะเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปดองนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ เนี่ยเห็นไหมคะนี่เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้สวยๆเลยสวยๆเลยจ้ะเพื่อน นี่จ้ะ อันนี้สวยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเยอะมากนะคะ ต้นอ่อนก็ยังเยอะนะคะ แต่อย่าปุ้มดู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 เห็นไหมเป็นป่าเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมคะ อันนี้มันขึ้นตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เดี๋ยวจะปุ้ยให้ดูนี่จ้ะ เห็นไหมคะ นี่จ้าเห็นไหมคะนี่นี่นี่เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวยายปุ้ยจะเก็บต้นอ่อนมันนะคะ ไปไปดองค่ะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเห็นไหมคะนี่เนี่ยเนี่ยผักเสี้ยนจำเพื่อนจ๋านี่นะคะอีต้นอื่นไม่เกี่ยวนะคะ แต่เอาเฉพาะต้นผักเสี้ยนจำเพื่อน โอ้สวยจ้าสวยสวยสวยจ้ะโอเคค่ะเพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะเดี๋ยวยายปุ้ยจะมาเก็บนะคะ นี่จ้ะอันนี้เป็นผักเสี้ยนเนาะเห็นไหมนี่ นี่ผักเสี้ยนเราเดี๋ยวเราจะมาเก็บต้นอ่อนๆมันนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยสวยมากเพื่อนๆนี่จ้ะ เห็นไหมคะโอ้สวยมากสวยมากตัวเองสวยจริงๆ สวยจัดนี่จ้ะ